สวัสดีครับ ผมโฟล์ค ท่ามะกาครับ วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวเจ้ารถคันนี้นะครับ Toyota Hilux Travo นะครับผม สี่คูณสี่ ตอนเดียวนะครับ เพิ่งได้รถมาเมื่อวาน วันนี้ติดตั้งดัมตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้ายันบ่ายสามโมงเย็น ก็คือเวลาเนี่ยแหละครับ ตอนที่ไลฟ์อยู่เนี่ยครับ ก็ เจ็ดชั่วโมงเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะลงดัมให้ดูครับ ดูว่าลงมาแล้วจะเนียนขนาดไหนนะครับ จะดูรู้หรือไม่ว่าติดติดตั้งดัมมาแล้วนะครับ รถเรารับมาเมื่อวาน วันนี้เราดัมได้แล้วนะครับผม เจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยที่ติดตั้งวันเดียวเสร็จแน่นอนครับผม นี่ครับ ผลงานโฟล์ค ท่ามะกาครับ วันเดียวจบนะครับผม แล้วฝากเพื่อนๆติดตามนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โฟล์ค ท่ามะกาจะเปิดสอนติดตั้งดัมกระบะเดิมนะครับผม สอนฟรีรับจำนวนไม่จำกัด สิบ คน ยี่สิบ คนมาเรียนเลย สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ เราผลิตอะไรเองทุกชิ้นส่วนนะครับผม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โฟล์ค ท่ามะกาจะเปิดสอนเป็นครั้งที่สามนะครับ สิบ คน ยี่สิบ คนไม่จำกัดนะครับผม ค่าอาหารการกินไม่ต้อง ค่าโรงแรมไม่ต้อง ฟรีทุกรายการ ให้ทุกคนได้มีอาชีพติดตัวนะครับผม ครับ ขอบคุณมากนะครับผม ครับ สวัสดีครับ